ขบวนนี้ยาวกว่าเพื่อนเลยนะคะ ขบวนที่7นะคะ ยาวกว่าเพื่อนเลยนะคะ สายไฟก็จะยาวลงมานะคะ FC คนคอยค้ำสายไฟนะคะ FC ขบวนที่8ตามมาอยู่ข้างหลังนะคะ ขบวนที่8อยู่ข้างหลังนะคะ FC อันนี้มีพญานาค3ตัวด้วย หัวหน้าหนักหนักนะนี่หัวนะคะ ขบวนที่8จ้า นี่ขบวนที่8นะคะ สวยทุกคน หล่อทุกคนสวยทุกคนนะคะ FC
ในการทำบุญ
มีร่มสวยๆสวยงามนะ FC นะคะ
อำเภอปราสาท ปราสาทสวย นะคะของให้เดินนะคะ ดูรถข้างหลังด้วยนะคะ โอ้ว่าโดนเฉียวกันนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีอะค่ะ เขาก็รู้ว่าจะ อ่ะโอเคเรามาดูขบวนนี้นะคะ ขบวนนี้สวยมาก แอดมินใช้สองมือ นี่คือทีมที่จะเดินแบบตอนเย็นด้วยใช่ไหม นี่ค่ะ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลย นี่นะคะให้เห็นก่อนไม่ใช่ ธรรมดานะคะ ปีนี้นะคะนี่
ขบวนที่9นะคะ FC นะคะ ก็มาดูยายเลย ยายว่าจะเอารางวัลกับเขาหน่อยเลยไม่ได้เลย
จะอะไร
นู่นไอ้ลำมวยก็จะอยู่สุดท้ายเลยมั้งลำมวยนะคะอยู่สุดท้ายเลยนะคะลำมวย
อยู่ไหนอยู่ที่เดิม
ตอนนี้อากาศดีแล้วนะครับแดดค่อย เริ่มเย็นสบายแล้วนะครับ ขบวนถัดไปนะ
นี่นะคะ
ศรีนรงค์นะคะ จะใส่กุยค่ะกุย
กุยนะคะคือสวยนะ
เสื้อ กุยกุยรู้สวยก็คือย้อมมะเกลือค่ะย้อมมะเกลือ
สวยนะคะ ย้อมเกลือนะ
เสื้อย้อมมะเกลือสีดำค่ะ
ย้อมมะเกลือนะคะแบบโบราณนะคะ
เสื้อย้อมมะเกลือสีดำ โบราณนี่ค่ะสวยมากๆเลย
กุยอันนี้กุยนะสวยกุยก็คือสวยนะคะ นี่น้องฝรั่งเนี่ย สวยมากนี่ สองคนเลยสวยทั้งสองคน ผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย เพราะว่าน้องผู้หญิงเป็นลูกครึ่งมั้ง สวยมากเป็นหน้าฝรั่งเลยนะคะ
ขบวนถัดไปนะฮะ นี่นะครับเป็นขบวนชื่องานในวันนี้เลยนะฮะ ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะครับผมนี่นะ
ไหมสุรินทร์นะคะ อันนี้นะคะ ขบวนไหมสุรินทร์นะคะ
ตอนนี้เราก็มีนะ นางแบบขึ้นมาบ้าง ขบวนอะไรตรงนั้นนะทำไม เสียงกระตรึมมาแต่ไกลนะฮะ จำวัดพระป่าได้ใช่ไหมฮะ
สามล้อก็มีสาวน้อยนั่งสาม ล้อใส่โบสวยด้วย โอ้สวยมากเลยสามล้อโอ้สวยลูกสวยยิ้มหวานๆหน่อยลูกฟาดโบสวยจังเลยนะคะสวยลูกสวยสวยโอ้น่ารักจังลูก น่ารักมากเลยนะคะ สวยลูกสวยสวย อันนี้มีช้างด้วยนะคะ โอ้ขบวนนี้สนุกนะคะ FC นะคะขบวนนี้นะคะ
ทั้งบ้านสวยทั้งบ้านแม่บ้าน เรามีทั้งบ้านสวยทั้งบ้านแม่บ้านเราชวนกันมาเที่ยวกับไปเมืองรีจะชวนกันมาเที่ยวในงานไม่ว่าเมืองรี จอพระเมืองเก่าเราเลยยังมีประสาทอินา จอพระเมืองเก่าเราเลยยังมีประสาทอินผ้าตุกเราดินยังลือเป็นทิศชาติใหญ่ผ้าตุกเราดินยังลือเป็นทิศชาติใหญ่สุขบุรีนี่ดีทุกปีมีงานปลาไหล สุขบุรีนี่ดีทุกปีมีงานปลาไหลเมื่อเรามีผ้าไหมยังมีน้ำใจแท้ดีเอาเมื่อเรามีผ้าไหมยังมีน้ำใจแท้ดี
โอ้เสียงดีมากเลยร้องสด ร้องสดเลยนะ
เราจึงบริสุทธิ์ที่เขาว่าเป็นเมืองวัฒนธรรม ลำตัวรับจากคนยามอนุรักษ์วัฒนธรรมลงลงไปผูกกับปัญญา ขอเสียงสาวโชคดีไปแล้ว